เล่นเกมโจรสลัดใครชนะได้กินสาหร่ายเริ่ม
อ่าเอาก่อน
อ่ะอ้วนเริ่มเลย
อันนี้
ฉันจะเอาข้างล่าง
เอามา
ครั้งแรกมันคงไม่ดวงซวยขนาดนั้นหรอกกาย
ใช่
ใช่หรือเปล่า
เฮ้ย อุ้ย อะไร ไม่เอาข้างบน
ทำไม
กลัว
จะเอาฝั่งนี้บ้างไปดูนะ นี่
<laughs> โดนแน่
ใจหมด
ใครโดน
สกายขวาร้ายซ้ายดี
ได้เหรอ
อย่าอย่าอย่ามา
ใช้หมด
บอกแล้วว่าขวาร้ายซ้ายดี
เกมแรกพี่เนยชนะพี่เนยได้กินสาหร่าย
เย้ น่าจะกินต่อ
เอาใส่
นะ อร่อย
เอาสีเขียวกับสีน้ำเงิน
เปลี่ยนสีเหรอ
เอาไว้ได้ไหม
เอาเลยเหรอ ถ้าทิมครั้งแรกเราโดนเลย
ไม่รู้อ่ะ
เราก็จะสวยมาก
สวย
คนคนนั้นจะเป็นใคร
เอาข้างล่างด้วย
ทำไมมันดวงดีจัง
เกมที่สองสกายชนะเย้ เท่าไหร่สองอันเท่าไหร่
เหลืองกับเขียว
เหลืองก็เขียว
อุ้ย ตามขอเริ่มก่อน เอ้ยไม่ได้
ฉันจะเอาข้างๆไปเลย
ข้างฉันเหรอฉันเอาข้างล่าง ปึ้งอุ้ยเจ็บเจ็บ โอเค เอาข้างล่างก็ได้ข้างล่างมันจะไม่อยู่ปึ้ง หัวน้องยังไม่เด้งออกมาเลย
น้องหัวโยก
เพราะว่าน้องมันหัวก็เลยยังไม่เด้ง
มินนี่
ไม่ได้ ไม่เอา
หัวป่า
ลองเสียบดูสิอันนั้นอะ
ปึ้ง
อืม
อย่าส่องอย่าส่อง
น่าจะไม่ใช่อันนี้ แต่ไม่อยากเสียบ
ปึ้ง
อันนี้น่าจะไม่ใช่แต่ยังไม่อยากเสียบเพราะว่าเสียบข้างล่างให้หมดก่อน แล้วค่อยเสียบข้างบน เฮ้ย เหลืออีกกี่รูไม่รู้นะ
ไม่รู้
อันนี้ อุ้ยอุ้ยได้ อุ้ย
อืม
อีกแล้ว
ใครชนะ สกายชนะกินหนึ่งเอง
กาย สกายมันหลอกฉัน ดวงดีติดต่อกันหรอก ฉันเริ่มบ้าง
เอ้ยเอ้ย
ปึ้ง
เสียบคนละ สามที
เสียบคนละสองครั้งมาล่ะ
ไม่เอา เสียบคนละสองอันไหมล่ะ
เอาไปล่ะ อุ้ย นี่ไง
เดี๋ยวนี้เร็วเอาเร็ว
ใช้เท้าเลย
ยังไม่สองครั้งเลยสกาย
พี่เดยชนะกินอีกหนึ่ง
ใช่
ไม่กี่อันก็จะหมดอยู่แล้ว
เอาก็สุกรอ อืม
ตกใจหมด นี่
เมื่อกี้มันเด้งข้างล่างข้างบน
ข้างล่าง บอกว่า ไม่กล้าเสียบ
แน่นๆไม่โดน
เสียบให้
ถ้าโดนโดนไปแล้วเนี่ยเสียบ
ไม่เอา
อ้วนเลย คือ ฉันก็กลัวไปเหมือนกัน
ฮ่าฮ่าอยากจะกรี๊ดจังเลย
โอ้ยขี้โกงอ่ะ
อุ้ย
นี่
เดี๋ยวอุ้ยหัวน้องขยับไปมาอยู่
น้องหนาวอ่ะ
ก็เพราะเราไปใส่น้อง
ปึ้ง
ไม่รู้
ฉันจะเอาข้างๆเธอเลย
ถ้ามันกระเด้งอ่อนนี่ตกใจดิ ไม่อยาก ไม่กล้า เออ ข้างล่างบอชกล้าอยู่
นี่ตรงกลาง
ก็กล้าอยู่นะอันนี้แต่ไม่ชอบอ่ะ เพราะว่ามันแน่นกว่า
ใช่หรือเปล่า
ก็ลองเสียบดูไหม อุ้ยไม่ อุ้ยอุ้ย
บางทีเราเสียบเราอาจจะโดนก็ได้นะ อืม
อุ้ยอุ้ยเธอ
เห็นไหม
เอ้ยไม่เอาอันนี้อะไร เสียบ
ไอ้อ้วน
อุ้ยเต็มไปหมดเลย
กึกเลยกึกยัง
เอ้ยได้
เอา
อันไหน
จะเอาตรงนี้
เรียบร้อยสกายชนะอีกหนึ่ง
ไอ้อ้วนมันหลอก
อันนั้นฉันไม่ได้บอกฉันบอกอันนี้
นิดเดียวก็จบ
อันนี้ไม่โดน ใครจะเริ่ม
อันนี้เหมือนเดิม
แทงสองไม้เลยสกาย
มา อุ๊ย
อุ้ย
หล่น มันเสียไปแค่นี้ อุ้ย ทำไมมันหล่น
หล่นหล่นหล่น
อุ้ยทำไมมันชอบหล่นอ่ะ
มันลื่น
อันนี้มันไม่
มันไม่อยู่
อันนี้มันไม่ใช่น้ำโชค
ไป
สีเหลืองน้ำโชคสีเขียวกับสีเหลืองน้ำโชค
ปึ้ง
กา
เราอ่ะ
ว้ายหล่น
อ่า
อุ้ยหล่น ตรงนี้
อันไหนล่ะ ตาเราอ่ะ
มีกี่แผ่นแล้วแหละโอ้ยยังอันนี้ยังไม่เสียบเลย
อ่ะเสียบไปสิ
ไม่กล้า
ไหนอะดูสินี่ไง
สาหร่าย
คิดดีๆนะ
ดีแล้วไม่ น้องไม่กล้า กลัว
เธอเอาน้องหมีดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้น้องหัวเด้ง น้องหัวเด้งมานิดนึง กลับไป ข้างล่างข้างบนไม่รู้
ข้างล่าง
หยิบไม่ได้ไม่กล้าเสียบ
ไม่โดน อืมลื่นมา ไม่ใช่
ทำไมไม่เสียบให้หมด
ไม่เห็นบอกจริง
กลัว คิดว่าข้างล่างหรือข้างบน
นะ
โอ๊ย กระโดดอย่าหมุนซ้าย สี่แล้ว
อุ้ยสกายดวงดีเนาะ ฉันจะแทงสองอันเลยดูนะ เพราะว่าฉันเป็นคนดวงดี
โอเค ฉันสี่อัน
อุ้ย
ใช้แค่หนึ่งอันพอ ไม่สน
กิน
เอาไป
อ้าวเกมสุดท้ายอันก็เล่นไปก่อน
อุ้ย ใครได้เยอะกว่าก็มา
ปึ้ง ก็มานี่ค่ะ อุ้ย
ขอน้ำหน่อย
เอาน้ำเลย
แค่เนี้ย
แพงแล้วไม่ใช่
เอ้ยใช่เหรอ ใช่ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้
โอ้ยยังไม่มีของฉัน
โดน
โอ้ยหล่นแหละ
เอ้ย
โดน
สกายอันเนี้ยของเธอหรือเปล่า
อ่าได้แพ้ก็
มันคือรูเธอเธอเสียบไม่สุด
กลัว
กลัวกลัวเนี่ย
เออกลัวแล้วก็เอาพอแล้วเลิกเล่น